สวัสดีครับเรื่องเล่าของลุงเล่าเรื่องวันนี้นะครับจะพากันไปที่ เกาะลอยศรีราชานะครับซึ่งเป็นเกาะเล็กๆแต่วิวใจกลางเมืองศรีราชาเลยนะครับจะบอกว่าที่นี่นะครับจะเป็นเกาะอยู่ในฝั่งบกนะครับซึ่งไม่ต้องข้ามเรือไปถึงเกาะสีชังนะครับก็อยู่ฝั่งนี้นะครับซึ่ง ที่นี่นะครับก็จะประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิมนะครับอยู่บนเกาะนะครับบรรยากาศสงบนะครับแล้วก็มองเห็นวิวทะเลนะครับ360 องศานะครับมองเห็นเกาะสีชังจากระยะไกลได้ด้วยนะครับแล้วก็ที่นี่ก็ยังเป็นท่าเรือด้วยนะครับแล้วก็ที่นี่ก็จะมีศาลเจ้าในหลายๆองค์นะครับหลายๆเทพนะครับรวมทั้งในเรื่องของการมาขอโชคลาภขอ ความรักขอได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับที่นี่ก็จะเป็นศาลเจ้าเล็กๆอีกศาลเจ้าหนึ่งที่อยู่บนเกาะลอยนะครับซึ่งเกาะลอยก็จะเป็นท่าเรือข้ามฟากนะครับที่จะไปเกาะสีชังนะครับแต่เราจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเราไม่ได้ข้ามไปที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ที่นี่ก็ยังประดิษฐานในเรื่องของพระพิฆเนศนะครับแล้วก็ความเชื่อในด้านของศาสนาฮินดูก็มีนะครับก็มาที่เดียวก็ครบเลยนะครับใครที่ สะดวกที่มาเที่ยวศรีราชานะครับก็แวะมาได้นะครับที่เกาะลอยนะครับแล้วก็ในเรื่องของวัดพุทธก็มีนะครับอยู่ด้านบนนะครับซึ่งผมไม่ได้ขึ้นไปนะครับเพราะว่ามันต้องเดินบันไดขึ้นไปอีกนะครับก็ถ่ายด้านล่างนะครับให้เห็นความสวยงามก็พอนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับเกาะลอยศรีราชาครับสวัสดีครับ